สิบเอ็ด ติกวรรค หมวดด้วยว่าธรรมหมวดละสาม หนึ่ง ราคะสูตร ว่าด้วยราคะ ร้อยเจ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ธรรมสามประการนี้ ธรรมสามประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ราคะ ความกำหนัด สอง โทสะ ความคิดประทุษร้าย สาม โมหะ ความหลง ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสามประการนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญธรรมสามประการ เพื่อละธรรมสามประการนี้ ธรรมสามประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ภิกษุควรเจริญอสุภะ เพื่อละราคะ สอง ภิกษุควรเจริญเมตตา เพื่อละโทสะ สาม ภิกษุควรเจริญปัญญา เพื่อละโมหะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญธรรมสามประการนี้ เพื่อละธรรมสามประการนี้แล ราคะสูตรที่หนึ่ง จบ